จานสองแล้วครับทางเชฟหนุ่ม
ของ เชฟกระทะเหล็กของเรา
โอ้โห วันนี้โชว์เหนือนะเชฟกระทะเหล็กนี่สาหร่ายญี่ปุ่น
มี
สาหร่าย
ครับ
สาหร่าย
ดูเหมือนยำสาหร่ายใช่
ญี่ปุ่นใช่ ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
ไหมคะ
เก่งจริงๆวันนี้
โอ้โหทำไมวันนี้โชว์ speed โชว์เหนือมาก
ฮะ
เท่าที่ดูถึงตอนนี้นะครับผมคิดว่าดูเหมือนว่าทางเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยจะเป็นต่ออยู่นะนำไปไกลเลยเพราะเรายังไม่เห็นเลยนะครับว่าทางเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นไงนะครับผม
<laughs>
นะที่เห็นตอนนี้ก็เหมือนเริ่มมาทำห่อหมกนะครับอันนี้ก็โล่งใจไป
ครับ
นะครับแต่อย่างอื่นยังไม่เห็นเลย
ครับ
นี่ครับตอนนี้นะครับผมทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมโอ้โหวันนี้จัดจานเร็วมาก
เชฟกระทะเหล็ก
สวยนะฮะเนี่ย
อันนี้ให้กินสดเลย
มันคืออะไรอะคะ
อ๋ออันนี้คือที่ไปซูวีมาครับ ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อ
คุณชาคิดครับที่เห็นเชฟกระทะเหล็กกำลังโรยนั่นคือ
ฮะ
tomato powder นะครับหรือว่าผงมะเขือเทศนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เห็นเนื้อกุ้งเนี่ยนะครับเขานำเอาน้ำมะนาวเกลือแล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับไปหมักนะครับเป็น escabeche นะครับก็คือเป็นการหมักอาหารทะเลนั่นเองนะครับที่เห็นมีสาหร่ายวากาเมะนะครับจะมีพริกระฆังหอมแดงแตงกวานะครับหั่นเต๋าผสมกับมะนาวแล้วก็ซอสพอนสึด้วยในเมนู escabeche ละครับ
อ๋อ
เอสกาบิเช
ก็คือทำเป็นยำแบบของทางเมดิเตอร์เรเนียนน่าทานมากๆตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิงเชฟเควินนะครับผม
นี่ฮะ ผู้ท้าชิง โอ้ยสวยฮะ
โอ้ดูครับโอ้โหทำเป็นพิมพ์แบบว่าทำเป็นแผ่นบางๆดูครับต้องเอาเข้าไป
อันนี้เข้าเตาอบ
ไป อบโอ้โห
เตาอบอีกนะฮะ
ผมชักวิตกแทนเชฟผู้ท้าชิงแล้วนะครับเนี่ย
โอ้โห
เพราะคุณแกยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เหลือเวลาอีก15 นาที
15 minutes left
อ่า
15 นาทีครับโอ้โหเวลาของการแข่งขันในวันนี้ผ่านไปเร็วมากตอนนี้มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กตอนนี้เหมือนกำลังแต้มน้ำมันนะครับผมหรือแต้มเนยนะบนตัวกุ้งที่จะเอาเข้าไป
ฮะ แล้วเดี๋ยวคงจะเอาไป
เตาอบ
อบก็อ๋อ
อบว่าฮะเอามา
อ๋
ไปย่าง
ย่างครับ
อย่างก่อนด้วย
ก่อนย่างก่อนครับย่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโรยชีสมาแล้วค่อยไปเข้า
ผิดพลาดฮะ
grill
โอ้โห
ที่ย่างเนี่ยเพื่ออะไรคุณจะคิดทราบไหมให้เปลือกเนี่ยโดนไฟแล้วหอม
ฮะ หอมใช่ไหมฮะ
ฮะมันเปลือกไหม้ไฟนิดๆเนี่ยมันจะหอมครับเพราะฉะนั้นอย่างเรากินไปกินกุ้งย่างเนี่ย
ครับ
ครับ
เราถึงได้ถูกใจนักหนาว่านอกจากมันจะรสชาติดีแล้วกลิ่นมันดีด้วยเห็นไหมฮะ
เพราะกลิ่นมันเตะจมูกเรา นี่ครับกลับมานี่ครับเริ่มตักนี่ครับ
ตักใส่กระบอกจริงๆครับ
มองใส่กระบอกไม้ไผ่โอ้โหประทับใจจริงครับขอเสียงปรบมือหน่อย
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดจริงๆ
อันนี้แกจะทำลักษณะหลามแล้วนะฮะ
ครับครับ
ฮะ
เกดสงสัยมากเลยแล้วห่อหมกมันจะเสร็จทันนะคะมันต้องใช้เวลา
เพราะต้องผิงไฟไม่มันไม่ต้องสุกมากไง
พิงไฟ
เพราะว่ากุ้งอะครับ
มันจะระอุเร็วมากฮะ
ครับแต่ตอนนี้ต้องเร่งมือนะครับเพราะว่าต้องตักหมกใส่ภาชนะนะครับซึ่งปากกระบอกไม้ไผ่ก็เล็กเหลือเกิน
โอ๊ยตื่นเต้น
โอ้โหแกคล่องมากฮะ
ครับผม มาทางเชฟกระทะเหล็กของเราครับนี่มาแล้วครับผมเอสกาปิเช่นะครับมีคาเวียร์ด้วย
นี่ไง โอ้โห
โอ้โห
มีโฟมที่เป็นตัวนั้นด้วยนะ
อ่า
เชฟหนุ่มทำเผื่อผมหนึ่งที่
เอ๊ะแล้วผมล่ะ
เดี๋ยวกินด้วยกัน นะครับ
อ่ะ
อันนี้เหมือนจะเสร็จแล้วด้วยหนึ่งเมนูสองเมนูแล้วนะครับสำหรับทางเชฟกระทะเหล็ก
ครับครับ
อันนี้
นี่มันกุ้งฮะ
มันกุ้งนะครับผม
โอ้โหข้นจังเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ข้นข้นมากๆ
ฮะ
นี่มีส่วนผสมของไข่แดงนะครับมีครีมมีมันกุ้งที่ผสมกับครีม
ครับ ครับ ถูกต้อง
ดูตอนนี้นะครับทางเชฟกระทะเหล็กของเรามุ่งมั่นมากนะครับผมวันนี้นะ speed เร็วมากขอชมเชยแล้วก็เมนูทำมาได้น่ากินมากเริ่มจัดจานเริ่มจัดจานมา
จัดจานแล้วดีครับดีดี
จานแรกมาแล้ว
สู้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 
เอาละครับเริ่มแล้ว
ครับครับ
ไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์ครับ
อ้าวจานที่สองมาแล้ว
นี่ไงสอง
สองแล้วดูครับ โอ้โหปล่อยของตอนท้ายดูสิครับสามตามมา
นี่สามมาแล้วนี
โอ้โหมา
่
บทจะมานี่แบบโอ้โหรวดเร็วมากนะครับ
ต้องบอกเขาวางแผนดีมากเพราะอย่าลืมเขาเป็นอาจารย์ที่พาทีมเชฟไทยของเราเนี่ยไปแข่งถึงระดับโลก
ใช่ครับ
นะครับผมเป็นถึงอาจารย์เลยต้องมาดูกันนะครับเอาใจช่วย
ครับ
เอาละครับตอนนี้มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับผม
อ๋อนี่ใช้ย่าง
อ้โห
ให้สุกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ย่างทั้งถาดเลยใช่
อ่าฮะ
โอ้โหฉลาดจริงๆอันนี้และนี่ฮะโรยนี่
นี่โรยด้วย
อันนั้นน่าจะเป็นผิวมะนาวเขียวนะครับผม แล้วก็เผาครับ blowtorch ครับผม
โอ้เผาข้างบนด้วย
มาเผาบน
โอ้โห ไม่ต้องอบแล้วครับ
อ๋อนี่ใช้วิธีนี้เอา
ไม่อบแล้วนะแบบนี้สุดยอด
ฮะ ใช้วิธีเผาหน้าเลยครับ
เร่งเครื่องเลย
ครับ
คุณชาคริตครับ
ครับผม
ตอนนี้ผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับได้เอาซอส hollandaise นะครับราดบนตัวกุ้งนะครับโดยใช้เครื่อง espuma นะครับแล้วก็ มีการโรยเกล็ดขนมปังกับพาสลีย์ลงไปด้วยนะครับในเมนูกุ้งเทอร์มิดอร์2สหายครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อตกลงเป็นเกล็ดขนมปังกับพาสลีย์นะฮะ
เหลือเวลาอีก10 นาที
โอ้ 10 นาที
10 minutes left.
โอ้ ย
เท่านั้น 10 minutes
โอ้ย
Only 10 minutes left ต้องเร่งมือครับตอนนี้
10 นาทีเท่านั้นเอง
วันนี้นะครับเป็นการแข่งขันระหว่างเชฟที่ถนัดการทำอาหารแบบ Modern Europe Cuisine
ครับ
นะครับผมภายใต้วัตถุดิบกุ้งแม่น้ำแม่กลอง
เขาจะทำอะไรทำยำเหรอครับ
น่าจะคล้ายๆทาท่าหรือเปล่านะฮะ
นี่ไงเตรียมแล้ว
โอ้โหเผลอๆท้ายนะครับตอนนี้เรากำลังดู
ครบแล้วเนี่ย
จานที่สี่
ช่วงการแข่งขันสุดท้ายนะครับของวันนี้ซึ่งอยู่ในช่วงต่ำกว่า10 นาทีแล้วนะฮะโอ้โหดูครับ ตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ
เพราะว่าทำยากไงฮะ
นี่ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเหมือน
เริ่มจัดจานแล้วฮะ
จานสาม
ฟักทองฮะนี่เป็น ฟักทองใช่ฮะ
pumpkin puree หรือเปล่าเป็นฟักทองหรือเปล่า
ฟักทองบด
อันนั้นดีครับไม่รู้
ฮะ
คุณชาคริตครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กของเรากำลังตกแต่งจานนะครับแม่มีการขีดสวยงามทีเดียวนะครับเขานำเอาฟักทองพูเร่นะครับมาผสมกับครีมเกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็ตกแต่งจานในเมนูกุ้งลุยสวนผักครับ
ครับ โอ้โห ฮะ ครับ ครับผม
กุ้งลุยสวน
กุ้งลุยสวนผัก
กุ้งลุยสวนผักนะฮะแม่อันนี้ที่เป็นกินกับ พุดดิ้งไงฮะ ตอนนี้มาทางผู้ท้าชิงนะครับมาแล้วอ๋อนี่มาทอดแล้วเบอร์เกอร์
อันนี้ไง โอ้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ครับผม
กุ้งก็มาจี่ในกระทะ
นะฮะ อ๋อคือเขาเอาช่วงสุดท้ายเลยคือให้แบบว่าสดแบบว่าเหมือนเพิ่งทำจนถึงคุณ
พอดีพอดีฮะ
นี่วางแผนมาดีมากฮะฮะ
วางแผนมาดีมากนะครับและนี่เห็นไหมเนื้อกุ้งสุกแล้วนะครับที่เห็นเนี่ย
ฮะแต่เสี่ยงนะครับคุณชาคริตครับ
ครับผมเสี่ยงกับเวลามาก
เสี่ยงกับเวลาครับเพราะว่าถ้าคุณบริหารไม่ดีหรือมีอะไรผิดพลาดเนี่ยเจ๊งเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ
โอ้โหสวยมากอ่ะ
ดูสิ
ครับผม
ดูการจั
นะครับดูสีสันนะฮะ
สวยจริงๆแม่
ดเป็นศิลปะแบบสมัยใหม่นะครับ
โอ้โหดู
นี่นะนี่
โอ
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง
้
โอ้โหดู น่าทานมากๆโอ้แล้วชีสที่ top อยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิงเชฟเควิน
มาแล้ว
อย่าให้แตกโอ้โ
นะครับผมโอ้ตอนนี้
โอ้ยน่ากินไหมครับ
ห
น่ากินมาก
ดูสิครับลักษณะของเนื้อกุ้งไอ้เปลือกกุ้งที่กำลังเปลี่ยนสีนะฮะ
น่ากลับด้านแล้วนี่โอ้โหได้ครั้บ
นี่ดูไฟโอ
ไม่ได้ไหม้เกินไปเลยนะครับเพราะอย่างนี้ฮะจะหอม
ครับผม และตอนนี้ยกออกจากไฟได้แล้วเพราะความร้อนที่กระทะพอ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วกุ้งก็สุกกำลังกิน
น่ากินมาก
โอ้โห
เนื้อในยังใสแดงอยู่เลยเห็นไหมครับ
รสครับ
โอ้นี่สวยงามมากแล้วครั้งนี้แบบผมเชื่อได้เลยนะว่าเรามีกุ้งมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ
ใช่ครับใช่ในกับการทำกุ้งนะฮะ
ครับ
ครับโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำเนี่ยนะครับ
แล้วสีสันสวยงาม
โอ้โห
โอ้ดูครับ
อันนี้เพื่อให้ระอุฮะ
เอาเตรียมจัดจาน
เหลือเวลาอีก5 นาที
5นาที 5 minutes left 5 นาทีเท่านั้น
ทันเหรอ
โอ้ยโอ้ตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กเชฟหนุ่มนะครับ
นี่
ม
แล้วมีคาโบนา
ครับนี่
านี่
ร่านี่
คาโบ
โอ้โห
เอามาผัดแล้ว
นาร่าเอาไป
นี่ก็ไม่แพ้กัน
โอ้โหนี่
นะครับ
คุณชาคิดครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับได้นำเอาไข่แดงมันกุ้งนะครับแล้วก็มีพาร์เมซานชีสแล้วก็มีครีมนะครับผัดนะครับกับเส้นสปาเกตตี้นะครับใส่ หัวหอมนะครับใส่แฮมแพนเชสต้านะครับแล้วก็นมด้วยนะครับเอาไปผัดนะครับในเมนูกุ้งเทอร์มิดอร์2สหายแล้วครับ
อ๋อมีทั้งอบแล้วมีทั้งเส้นด้วย
โอ้ตอนนี้ครับทางเชฟผู้ท้าชิงครับมาแล้วครับผมเอาไปนึ่งเอาไปนึ่ง
อันนี้ได้แล้วหมกออกมาแล้วหมกมาแล้วเอ้ย
ดูครับ
แล้วเฉาะด้วย
เฉาะนิดนึงด้วย
เอาสิ
โอ้โห
โอ้ทันเวลามีเวลาเฉาะให้ด้วยอ่ะเอาดิ
ครับผม โอ้สุดยอด
เขาเซ
โอ้โหน่ากิน
โอ้
นี่สวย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 อันนี้ดูกัน
มากสวยงาม สวยงามแต่ต้องเร่งมือครับเวลาครับเวลาครับตอนนี้
เหลือเวลาอีก
3 นาที
3 นาที
3 minutes left
3 นาทีเห็นไหม
3 นาที 3 minutes 3นาทีครับเร่งมือครับ
ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย
เชฟ ตื่นเต้นมากครับ โอ้โหบีบหัวใจเราเหลือเกินตอนนี้โอ้โหสวยงาม
โอ้โหสวยใส่ในเปลือกหอยเชลล์
simple มาก อันนี้บอกจัดแบบฝรั่งเศสเป็นแบบว่า haute cuisine เลย
แบบว่าอะไรรู้ไห
ฮะ
ครับ
มง่ายๆแต่ได้รางวัล
โอ้โห
นี่ก็เสร็จไปอีกจานนะครับเนี่ย
ใช่ครับแค่นี้เสร็จแล้วฮะ
เสร็จอีกจานแล้ว มาทางเชฟกระทะเหล็กของเราครับมาแล้วครับเทอร์มิโดโอ้โหดูน่ากินมาก
โอ้โหน่าทานมากสวยมาก
โอ้สวยฮะ
สวยงาม
สีหน้าสวย
สวยมาก
สวยงาม
สีแบบว่าโอ้โห perfect มาก
นะฮะแล้วก็วิธีการวางนะครับ โอ้โห
ตอนนี้เหลือทางเชฟผู้ท้าชิงครับ
อันนี้มาแล้วเหมือนกันโอ้โห
นี่กุ้งลงแล้วโอ้โห
สี่
ดู
โอ้โห
สามดู โอ้โห โอ้โห
ทีแรกเราใจหายใจคว่ำนะคุณชาคริต
นี่ขนลุกหมดเลยเนี่ยขนลุกหมดเลยเนี่ยขนลุก
เราใจหายใจคว่ำนึกว่าจะไม่ทัน
นะครับ
ไปละ
โอ้ยสวยด้วยครับ
โอ้โหดูครับ
สวยด้วยครับแล้วสี่จานไม่ซ้ำกันนะสี่จานสี่แบบเลย
นะฮะ
เหลือเวลาอีก1 นาที
1 นาที last minute 60 seconds left นะครับโอ้โห
โอ
โอ้ยสว้ยจัง
นี่มาจัดจานสวยงาม
ย
เลย
สีสัน สวยมาก
โอ้โหสวยงาม
กุ้งเทอร์มิดอร์สอง
โอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆ สำหรับทางเชฟ
Oh my
นะ
กระทะเหล็ก
goodness
เอาเชียร์เชฟเควินหน่อยครับตอนนี้ ทางเชฟหนุ่มก็ราดน้ำมันมะกอกแล้วนะครับโอ้โหเชฟหนุ่ม
จานนี้สวยมาก colorful มาก ๆ เลยค่ะ
เหลือเวลาอีก15 วินาที
15 seconds
เอามาใส่เพิ่ม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลือเวลาอีก 10 วินาที 9 8 7 6 5 4 3 2 1
หยุดครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนึงครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ Well, Chef Kevin, you squeezed our heart because we thought like you weren't going to finish in time, but you did. Well planned. It was all time planned, right? I mean, with your team and everything.
Yes, I wanted to use every minute to make the preparation so we can make it as best we can.
Confident on your dishes?
Very confident.
มั่นใจแน่นอนว่าจะชนะการแข่งขันในวันนี้ครับ ขอเสียงเชียร์หน่อยครับ โอ้วันนี้เจอคู่แข่งที่มาจากสายเดียวกันเลย Modern European Cuisine
ครับผม
และแถมเป็นเชฟที่ทำกับเชฟมิชลินมานะครับผม วันนี้เห็นเมนูของเขาแล้วจะปกป้องศักดิ์ศรีของความเป็นเชฟกระทะเหล็กไว้ได้ไหมครับเชฟหนุ่ม
วันนี้ผมมาเพื่อชนะครับ
วันนี้ผมมาเพื่อชนะอ้าวเพราะฉะนั้นอีกสักครู่เดียวครับผมเราจะได้รู้แล้วว่าการแข่งขันนะครับผมในอาหารสไตล์แบบ Modern European Cuisine วันนี้นะครับผมระหว่างเชฟหนุ่มเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยและเชฟผู้ท้าชิงเชฟเควินใครจะเป็นผู้ชนะสักครู่เดียวครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟเควินก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด 4 เมนูด้วยกัน จานแรก กุ้งเชลล์สูตรญี่ปุ่น กุ้งแม่น้ำเนื้อแน่น สับรวมกับแห้วปรุงรสให้ได้ที่ ทอดจนสุกหอม เสิร์ฟเคียงมันฝรั่งบดวาซาบิ ราดรสความอร่อยด้วยซอสไข่ปลาคาเวียร์ถือเป็นเมนูความอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นที่อร่อยล้ำเกินห้ามใจ จานที่ 2 กุ้งนานาชาติ เนื้อกุ้งแม่น้ำใส่ในถุง vacuum ทำให้แข็งตัวด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สไลด์เป็นชิ้นเติมความอร่อย ด้วยน้ำยำรสจัดจ้าน เสิร์ฟเคียงรากบัวทอดเป็นเมนูที่รวมความอร่อยของหลายเชื้อชาติได้อย่างลงตัว จานที่ 3 กุ้งแม่น้ำหมกป่า เนื้อปลากระพงและกุ้งแม่น้ำหั่นเป็นชิ้นพอดีคำคลุกเคล้าเครื่องแกงห่อหมกรสกลมกล่อม ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่นึ่งจนสุกหอม เป็นเมนูความอร่อยแบบไทยที่หอมหวนชวนให้ลิ้มลอง จานที่ 4 สลัดกุ้งแม่น้ำไก่กรอบ เนื้อกุ้งแม่น้ำย่างในกระทะจนสุกหอม ปรุงรสให้ได้ที่ เสิร์ฟเคียงแอปเปิลขิง purée รสกลมกล่อม และสลัดผักพร้อมหนังไก่อบกรอบเป็นการรวมรสความอร่อยได้อย่างน่าอัศจรรย์ อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟหนุ่มครับ จานแรกเอสกาบาเช่กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำหมักน้ำมันมะกอกและน้ำมะนาวปรุงรสให้ได้ที่ซูวีจนสุกได้ที่ราดรสความอร่อยด้วยพริกละคังพอนสึซอสรสกลมกล่อมเมื่อรับประทานจะสัมผัสกับรสชาติความอร่อยของกุ้งแม่น้ำได้อย่างแท้จริง จานที่สองกุ้งลุยสวนผัก สมุนไพรอิตาเลียนนานาชนิดผสมน้ำมันมะกอกปรุงรสให้ได้ที่ทาบนกุ้งแม่น้ำย่างจนสุกหอมเสิร์ฟเคียงพุดดิ้งมันกุ้งและผัดผักพาแม่แฮมถือเป็นเมนูสุขภาพที่ทานแล้วจะติดใจมิรู้ลืม จานที่3กุ้งแชมูล่า มะเขือเทศปั่นรวมน้ำมะนาวเหลืองดอกและเครื่องเทศนานาชนิดปรุงรสให้จัดจ้านจนได้เป็นซอสแชมูราตุ๋นรวมกับหัวเฟนเนลหอยแมงภู่และกุ้งจนสุกหอมเป็นเมนูรสร้อนแรงที่เมื่อทานแล้วจะติดใจ จานที่ 4 กุ้งเทอร์มิดอร์สองสหาย เส้นสปาเกตตี้ผัดกับครีมไข่แดงและมันกุ้งปรุงรสให้ได้ที่เสิร์ฟเคียงกุ้งแม่น้ำโรยหน้ากระฉีดและราดซอสฮอรันเดสเป็น3รสชาติความอร่อยที่ผสานกันได้อย่างถึงใจ เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ